นะยืนกับตัวเต็งอ่ะไม่ต้องเก่ง
สามสองหนึ่งเริ่มค่ะเริ่มเลยค่ะ
ผมครับ สวัสดีครับ ผมไว้นะครับ อนุภาพพิทักษ์ชัยอาชา มิสเตอร์แลนด์สเคปกระบี่นะครับ
เออ นะครับ
พี่ธรอ่ะเริ่มตัว
ครับ สวัสดีครับ ทอนชลทรัพย์กิติพานุวงศ์นะครับ Your Mr. Landscape นครพนมนะครับ
แล้วพี่มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับการประกวดในครั้งนี้
อ่ะตอบก่อนเลย
ก็เตรียมตัวมา ค่อนข้างหนึ่งครับ <laughs> ก็ยังไงวันนี้ก็เต็มที่ครับ
แล้วพี่ธรล่ะคะเป็นไงบ้าง
ก็เตรียมตัวกับทีมเบื้องหลังมาค่อนข้างพร้อมแล้ววันนี้ก็เต็มที่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเนาะนครพนมแล้วก็
ครับ กระบี่ครับ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
นะ
ฝากช่องทางติดตามเลยค่ะ
ก็ Facebook ก็ยินดีที่ไม่รู้จักนะครับ IG ก็ WHITE 0.9 ครับ
แล้วก็ทอนนะครับ Facebook นะครับทอนชลทรัพย์ทอนแล้วก็ IG ตังทอน94นะครับฝากติดตามเพจ AKP ด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอพี่ธรนิดนึง ได้ข่าวว่ามีจัดเวทีอะไรนะคะ
โอ้ยตื่นเต้นมากก็ปีแรกเลยกับหนุ่มเรือไฟมิสเตอร์นครพนมนะครับฝากด้วยนะครับกับการก้าวมาสู่เป็นผู้จัดครั้งแรกก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับงานท่าพนมนี้เจอกันนะครับ 4-6 กุมภาครับเก็บตัวครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับเย
ครับ
้